ก่อนอื่นใด ดิฉันต้องขอกราบสวัสดี และขอบพระคุณทุกท่านเป็นอย่างสูง ที่ติดตามรับชมรับฟัง ช่องนี้มาโดยตลอด จนถึงตอนนี้ และทุกๆท่านที่เพิ่งเข้ามารับชมใหม่ด้วยค่ะ วันนี้จะนำเคล็ดลับดีๆ ในการผ่อนคลายร่างกายและใจ เพื่อการนอนหลับปุ๋ยอย่างง่ายดายภายใน2 นาทีค่ะ ก่อนอื่น โปรดนอนในท่าที่สบายที่สุด ที่เราถนัดที่สุด ท่าที่ผ่อนคลายร่างกาย เราก็สามารถใช้หมอนข้าง ผ้าห่ม หรือตุ๊กตา มากอดนอนก็ได้นะคะ พอจัดท่าสบายพร้อมที่จะนอนหลับแล้ว ให้นอนนิ่งๆ นิ่งๆ ทำตัวเบาๆ ไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ ทำตัวเบาๆไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ ค่ะ จากนั้นให้ทิ้งน้ำหนักตัวไปทั่วร่างกาย จับความรู้สึกตัวไปทั่วร่างกายของเรา รู้สึกตัวไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ เรื่อยๆ จากนั้นเริ่มทิ้งน้ำหนักตัวไปที่มือทั้งสองข้าง ค่อยๆหนักขึ้น หนักขึ้น หนักขึ้นเรื่อยๆ เรื่อยๆ จากนั้นให้ทิ้งน้ำหนักไปที่แขนทั้งสองข้าง ให้หนักขึ้นเรื่อยๆ เรื่อยๆ แล้วไหลไปที่หัวไหล่ทั้งสอง ไหลไปที่หัวไหล่ทั้งสองข้าง ให้หนักขึ้นเรื่อยๆ หนักขึ้น หนักขึ้น หนักขึ้นเรื่อยๆ ไหลไปที่หัวไหล่ทั้งสองข้าง หนักขึ้น หนักขึ้น จากนั้นทิ้งน้ำหนักตัวไปที่คอ ให้หนักขึ้น หนักขึ้น หนักขึ้นเรื่อยๆ ทิ้งน้ำหนักตัวไปที่คอ ให้หนักขึ้น หนักขึ้น หนักขึ้น แล้วไหลไปที่หัว ให้หัวหนักขึ้น หนักขึ้นเรื่อยๆ จากนั้นทิ้งน้ำหนักตัวไปที่แผ่นหลังและหน้าอก ให้หนักขึ้น หนักขึ้น ลามไปที่บั้นท้าย สะโพก หนักขึ้น หนักขึ้น ทิ้งน้ำหนักไปที่น่อง และหัวเข่าทั้งสองข้าง ให้หนักขึ้น หนักขึ้น หนักขึ้นเรื่อยๆ ไล่ลงไปเรื่อยๆ ให้หนักขึ้น หนักขึ้น ขาทั้งสองข้างหนักขึ้น หนักขึ้น หนักขึ้นเรื่อยๆ ข้อเท้าสองข้าง และเท้าทั้งสองข้าง ให้หนักขึ้น หนักขึ้น หนักขึ้นเรื่อยๆ แล้วทิ้งน้ำหนัก ทิ้งน้ำหนัก ให้หนักไปทั้งร่างกาย ไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ เรื่อยๆ แล้วหายใจเข้าลึกๆ ลึกๆ แล้วปล่อยลมหายใจออกช้าๆ พร้อมกับปล่อยตัว ปล่อยใจ ให้ผ่อนคลาย ผ่อนคลาย เบาสบายไปทั้งตัว เหมือนกำลังนอนอยู่ในเปลอันนุ่มละมุนและอบอุ่น เปลนั้นอยู่บนเรือลำหนึ่ง ที่กำลังแล่นอยู่ในแม่น้ำที่เงียบสงบ บนท้องฟ้ามืดสนิท มีดาวระยิบระยับเต็มไปหมด เรือกำลังพาไหลไปเรื่อยๆ ไปตามน้ำ อย่างช้าๆ ช้าๆ และราบรื่น ให้ผ่อนคลายร่างกายทุกส่วน ผ่อนคลายไปตามสายน้ำ ทำใจเบาสบาย เบาสบาย เบาสบาย ไปเรื่อยๆ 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 รับรู้แค่ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก อย่างผ่อนคลายเป็นธรรมชาติ รู้ลมหายใจตลอดเวลา แบบสบายสบาย อย่าลืมลมหายใจเข้า ลมหายใจออก กลับมาที่ลมหายใจเข้า หายใจออก เพียงอย่างเดียว ถ้ากำลังคิดอะไรอยู่ ก็ปล่อยให้คิดไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ ขอเพียงให้ตามรู้ตัวว่ากำลังคิดอยู่ เมื่อเลิกคิดเมื่อไหร่ ก็กลับมารู้สึกที่ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ให้ได้ตลอดเวลา อย่างสบายสบาย เบาสบาย จะคิดขึ้นมา ก็ตามรู้ รู้ตัวอย่างสบายสบาย ค่อยๆ พาใจกลับมารู้สึก ถึงลมหายใจเข้า ลมหายใจออก แบบสบาย สบาย สบาย เป็นธรรมชาติไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ ถ้ารู้สึกถึงลมหายใจได้ยากเกินไป ให้ใช้คำภาวนาที่เราชอบได้เลยนะคะ เช่น หายใจเข้าพุท หายใจออกโธ หายใจเข้าพุท หายใจออกโธ ไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ เราจะใช้คำภาวนา หรือไม่ก็ได้ ตามแต่ใจเราต้องการ เพียงทำใจและร่างกายให้เบาสบายไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ ผ่อนคลายไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ จนหลับไปเองในที่สุด เราจะเน้นที่ความสบาย ร่างกายและจิตใจ ไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ กับลมหายใจเข้า หายใจออก ภาวนาไปเรื่อยๆ หรือรู้ลมหายใจเข้าออก ไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ จนนอนหลับ การนอนหลับไปแบบมีสติแบบนี้ จะทำให้การนอนหลับของเรามีคุณภาพ ได้พักผ่อนทั้งร่างกายและจิตใจ ทำให้ตื่นมาสดชื่น ได้ชาร์จพลังเต็มที่ และทำให้มีกำลังกายกำลังใจเข้มแข็ง สู้ชีวิตเพื่อวันต่อๆไปค่ะ ขอให้ทุกท่านนอนหลับฝันดีนะคะ ราตรีสวัสดิ์ค่ะ